เรามาตอบคำถามข้อนี้กันนะคะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาว่าคำว่าให้เกียรติค่ะ จะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงดีค่ะ
ให้เกียรติใช้คำว่า R E S P E C T respect นะฮะลงท้ายด้วย C แล้วก็ T ก็คือเสียงควบกล้ำ K T respect respect เช่นจะบอกว่าช่วยให้เกียรติฉันนะครับก็คือ please respect me
อืม
หรืออาช่วยให้เกียรติความคิดเห็นของฉันก็คือ
ค่ะ
please respect my opinion หรือเติม s ก็ได้เพราะว่าความคิดเห็นอาจจะมีหลายอย่างก็ได้ครับ ไม่เติมก็ได้
อืม
หรือเติมก็ได้ please respect my opinions ถ้าเราฟังให้ดีนะครับ อันนี้ไม่ได้ออกเสียงว่า opinion นะครับ ไม่ใช่เนียนนะครับอันนี้จะออกเสียงว่า
ค่ะ
opin แล้วก็ yen opinion นะฮะเหมือนจะเป็นเสื้อยับเยินนะฮะ opinion yen อย่างนี้
Opinion
หรืออาจจะเป็นเหมือนคำว่าได้ยินก็ได้
ค่ะ
opinion
Opinion
opinion please respect my opinions เติม s ก็ได้
ค่ะ
หรือไม่เติมก็ได้อย่างที่บอกครับ หรือถ้าจะบอกว่า uh, please be respectful ก็ได้ครับ อันนี้คือใช้คำว่า respect
ค่ะ
นะเติม ful ก็จะกลายเป็น adjective จึงต้องใช้ be ก่อนนะครับเป็น please be respectful แล้วก็สมมุตินะครับ
อืม
of Thai culture วัฒนธรรมไทย
ค่ะ
please be respectful of Thai culture นะครับคำว่า culture ไม่ใช่ culture นะครับ ออกเสียงว่า culture culture ถ้ามีคำไหนที่มี T U R E ตอนท้ายนะครับ ก็จะออกเสียงเหมือนคำว่า
ค่ะ
C H E R นะครับ จริงๆ ไม่ใช่คำนะครับ แต่เศษคำนะครับ ก็คือเหมือนคำว่า
ค่ะ sure
ครูนะครับ teacher หรือคำว่าอนาคตก็จะเป็น future future
อืม
T U R E เท่ากับ C H E R cher นะครับ
ค่ะ แล้วถ้าต้องการที่จะพูดอย่างนี้ล่ะคะอาจารย์อดัมว่าอย่าพูดหรือทำอะไรที่เป็นการไม่ให้เกียรติฉันได้ไหม
อันนี้ใช้เป็นกริยาก่อนก็ได้ Please don't disrespect me.
อืม
Please don't กรุณาอย่า Please don't disrespect me ถ้ามีคำว่า respect แล้วก็เติม dis ไว้ข้างหน้าก็กลายเป็นไม่ให้เกียรตินะครับ
ค่ะ
Please don't disrespect me หรือจะใช้แบบ adjective นะครับ ก็คือ please don't be disrespectful อย่างนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ ขอปิดท้ายนิดนึงนะคะว่าคำนี้ไม่ได้อ่านว่า respect ปกติแล้วเวลาเราเห็นคำนี้เราต้องนึกว่าอ่านว่า respect แต่จริงๆเนี่ยการออกเสียงจะไม่ใช่แบบนี้เลย
อ๋อจะคล้ายสระอีครับ respect respect
ค่ะ เป็น respect นะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะและนั่นก็คือวิธีการที่จะพูดว่าให้เกียรติเป็นภาษาอังกฤษค่ะ